นิคม ออนทัวร์ครับมื้อนี้อยู่บ้านปาแนนนะครับร้านค้าชุมชนอยู่ในบ้านโนนสายตำบลแขมอำเภอพิสัยศรีสะเกษ
ป้านี่ ยาป้านี่ท่านท้องกับว่าในที่เอาซื้อจริงเนี่ย
ยาป้านี่โอ้ โหเพิ่นจะออกซื้อจริงเลยนะมื้อนี้มาเบิ่งคุณตาตาเนาะ คุณตาตามานั่งกินกาแฟโอ้นี่
เออตาสองตา
ร้านนี้นี่ยังเป็นโบราณอยู่ไดร้านนี้ยังมีแบบสภากาแฟ แบบว่าบ้านตาเฮาบ่ค่อยมีได
บ่
มานั่งกินกาแฟแบบนี้ผมเห็นแต่แถวภาคกลางภาคอื่น นั่งกินกาแฟเว้ากันยามเช้าเนาะ
เออ เออ
แม่
นี่คุณตาอยู่ในหมู่บ้านผมยังบ่รู้จักคุณตาเลยแหม
อันนี้ต้นนี้ก็เป็นอ้าย
บ่เคยได้อยู่บ้านนี่
อ้ายป้าน้อย
บ่
หรอก
เอออ้ายป้าน้อยอ้ายอันเอื้ออัน
บ่
กำลังมาใหม่ๆ
แม่บักทัดนี่
บ่
แม่บักทัดนี่
บ้านโคกตะเคียนหูบ่
แม่หาอ้ายเพิ่นมาอยู่นี่เออ
อ้ายเพิ่นบ่ เพิ่นมาอยู่นี่เหรอบ่
เออ
นี่พี่สาวอยู่นี่
โอ้แต่ว่าเป็นคนบ้านนี้บ่
กับโอ้ยกับลูกเพิ่นแม่ใหญ่ผู้พัน
โอ้โลก
ย่าหนูต้นตีเออย่าเฒ่าย่าทวด
โอ้ ครับครับบ่รู้จักเลย
ต้นนี้ก็เฮือนเอื้อยเฮือนน้องเพิ่นจุ่มกันอยู่นี่
ตัวนี้ตาหยังซั่นครับ
ต้นนี้ก็ตาอันนั้น
ตลาดแน่นี่
ตาล้าน
โอ้
เป็น
มาแต่ภูเก็ตกับลูกกันอ้าย
บ้านตาเฮาคือกัน
นี่
วัง
ก็นั่นได้เงินเพิ่น
แล้วพ่อแม่
โอ้ผมคือบ่รู้จักเนาะบ่ว่าเพิ่นไกลจากบ้านไปโดนแม่นบ่
อ้ายไม่รอด
ไปโดนแล้วไป
ตั้งแต่ผม
ถึง
น้อยๆเนาะ
เอออ้ายไม่รอด
โอ้
โอ้ครับครับ
ต้นนี้ก็อ้ายป้าน้อย
ครับ
น้องป้าน้อย
โอ้
เฮากะลูกน้องชายเพิ่นคือกันล่ะผู้เดียวกันนั่นล่ะ
หัวนี่ อาทิตย์พันบ่
รู้จักอยู่ครับ
เพิ่นก็อยู่พูนเงินเพิ่นอยู่พูน
ไม่ใช่มันได้นอน
เออ
โอ้นี่บรรยากาศยามเช้าๆมานั่งเว้ากันผู้เฒ่าที่จากบ้านไปสมัยตะกี้ เราบ่ได้กลับบ้านมาแบบเฒ่ามากก็มาอยู่บ้านแม่นบ่ครับโอ้มาย่ามซื่อๆบ่นี่ภูเก็ตบ่นี่มาแต่
พยายามก็ อยู่เฮือนป้าน้อย
ไปภูเก็ตมาเลย
ภูเก็ต
ไปอยู่
แต่นี่ก็อยู่ภูเก็ตอยู่แม่นบ่ครับมาย่ามน้องเพิ่นแต่ว่าปัจจุบันนี่ก็อยู่ภูมิลำเนาอยู่ภูเก็ตอยู่
ร่อง อยู่นี่
โอ้ภูเก็ตอยู่เลย
โอ้อยู่ภูเก็ตแต่ว่าหังมายามบ้านมาได้จักมื้อแล้วครับนี่
เรียน
ไป10 กว่ามื้อ
10กว่ามื้อโอ้มาอยู่บ้าน
โอ้ได้โดนแล้ว นั่นเดี๋ยวเราก็อยู่เป็นเดือนสองเดือน
มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมหยัง
เดือนสองเดือนจังเมื่อ
บ้านเก่า
โอ้เป็นจัง
นี่แหละบ้านพ่อบ้านแม่เพิ่นอยู่นี่
ครับครับอายุเท่าไหร่ล่ะครับตอนนี้ครับ
76
76โอ
เออ
้
76 ปีเลย
ครับนี่อันลูกยายผูเป็นบ่
เออเออลูกยายผูตัวนี้ลูกยายหนู
เออแม่ที่น่ะ
ตัวนี้ลูกยายหนูยายผูนี่ผมเคยมาซื้อของซ้ำสมัยตะกี้
เออตัวนี้ลูกยายผู
เออ
เฮา
ดุด
น่ะลูกนายเบา
นี่สไตล์แบบนี้ที่งานเพิ่นไอ้สไตล์ผมเป็นเด็กหน่อยเอาเงินตอนนั้น50ตังค์ยังซื้อของได้อยู่ได้มาซื้อกับยายสมัยแต่ก่อน
อ๋อ
ก็ได้แล้วเว้ย 50 ตังค์บาทหนึ่ง
ก็ยายผูเนี่ยเราเป็นคนขายแล้ว
ขายแบบนี้ที่นี่ขายแบบสมัยโบราณนี่
ก็ยายผูแล้วเป็นคนขายตะกี้อันสมหงอัน
บ่แต่ก่อน
สมัยแต่ก่อนบาทหนึ่งสองบาทก็มี
นะ แล้วเป็นคนขายเรา
เออขายเหล้าขายเบิดละขายแชมพูขายหยังแฟชั่นตะกี้ร้านค้าบ่ค่อยมีได
ไปขาย ไปขาย10ตังค์ได้ไม่ยายผูขายนั่น
บ่มีดอก มีแต่บ้านเพิ่นแหละเพิ่นขาย
ก็คือภูเก็ตกับบ้านเฮาภูเก็ตก็สิคือกันที่เนาะตาเนาะ
โอ้คือกันน้ำชอบมันนั่งกินกาแฟ
เนี่ยไม่
ของใครล่ะโอ้ของตู้บ่เอาว่าแต่ของเด็กน้อยลิ้น
กันเนาะ กินกาแฟ
ไม่ผมตั้งไม่ไว้เถิดละเสียง
เออจำไม่ได้
เอาเด้อ
ยายว่าแต่ของ
ภูเก็ตนี่ก็คือกันแม่นบ่ครับ
เออ
เออเนี่ยเช้ามากก็กิน
บอกกินกาแฟ
กาแฟเลย
กินแบบนี้
ผมว่าเอ๊ะอันนี้ เห็นคนบ้านตาเฮานี่บ่ค่อยได้มานั่งกินกาแฟกันยามเช้าแสดงว่าเพิ่นเคยอยู่ในเมืองในหยังมาในแบบต่างถิ่นมานะจังได๋มานั่งกินบ่แก่เว้ากันจังซี่
ตั้งอันนี่นี่สวยมันเบิดยังเนี่ยเทื่อก็
ครับบ่ปกติหลายคนอยู่บ่
อันนี้ย่าข้างมันฮ้อนนี่
บ่ คันว่าอยู่ภูเก็ตน่ะตื่นเช้ามาไป
ผู้นั้นก็ถือแก้วมา ผู้นี้ ผู้นั้นก็ถือแก้วมา
นั่งร้านกาแฟ
อืม
มีแต่กาแฟ
นั่งกินกาแฟขนม
คุณ
ครับเพิ่นสิเป็นร้านกาแฟแม่นเป็น
มีหยังเขาเอามาให้เขามาจาด
เออ
ครับครับเป็น
ใส่กระจาดมาให้
ใช่แม่นแม่นแม่นผมเคยไปเฮ็ดงานทุ่งสงอยู่แต่กี้
อืม ไปมาหมดเลยล่ะ
เออ
โอ
อัน้นี้ ยามมื้อเช้าตั้งแต่กี้แฮ่งแต่หลายตัวยามมื้อเช้าถือแก้วมาอันยายก็ย่าก็ต้มน้ำร้อน
อืม
ผู้นั้นก็เอาผู้ละห่อที่กินนั่งกินเว้ากัน
ยามเช้าจักคนอยู่นี่จะหลายอยู่เดะเนาะเป็นสภากาแฟ
แล้วแต่แล้วแต่
อืม
แล้วแต่มื้อหลายมื้อสองสามคนมื้อบ่มีแล้วแต่เขา
บ่หมู่คนเขามาเขาไปธุระธุรังบ่เขาไปทันมาก็
ครับ
เออ
มี
อืม
เออ
สวยก็มีเช้าก็มีตื่นขึ้นกินแล้วเขาก็พาไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขา
อืมบรรยากาศสภากาแฟ ครับครับก็ยังเห็นอยู่เนาะแบบว่าแต่กี้บ่ค่อยมีเดะอันนี้กาแฟ
เออ บ่
มันมีสภากาแฟอยู่บ้านเฮาว่าแต่บ่มียามเช้าๆบ่ค่อยกินเนาะตาเนาะ
แต่ บ้านเฮาบ่มีกาแฟแต่คนบ่ค่อยกินเนาะ เออ ซุมื้อเริ่มสิ้
โอ
โอ้ย
ผมบ่รู้จักตาเลยสองตานี่โอ้บ่เคยเห็น
ตามมัน
โอ้
บ่
อีหลี
ยสิฮู้จังไดเนาะ
แม่นสิฮู้จั่งใด
เออ
เพิ่นเป็นบ่าวโตยังน้อยๆ
จักคนอยู่ไสตาอยู่ไส
แล้ว
หนึ่ง
ไป
ก็
ก็ไป
บ่รู้เรื่องเลยไปแบบบ่รู้
อยู่นี่ก็ฮู้
เออ
เรื่องเลย
บัดแต่เฮาก็ยังบ่ได้อยู่
ก็ว่าอยู่นี่ก็
ได้ลูกได้เมีย
นี่บัดแต่
อยู่บ้าน
ต่าง
ย่าก็ยังไปอยู่
อยู่
บ้าน
พู้น
คือเพิ่นไป
ไปแล้ว
บ้าน
แต่เป็นบ่าวแม่นบ่ไปจากบ้านแต่เป็นบ่าวเลยบ่
เออ เพิ่นก็เป็นไปได้เมียอยู่พู้นเพิ่นนี่ก็ไปได้เมียอยู่พี้
เออ ไปแล้วอายุ 14 ปีพุ่น 14ปีเนาะ
โอ้เฉพาะแม่น
14ปีไปแล้ว
โอ้ครับ
สิบ
เดี๋ยว
ไปแต่09
ก็จะว่าไปนี่กำนี่บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
ครับ
ไปอยู่บ้าน
วันนี้ก็
บ่มีคนอยู่บ้าน
ไปนั่นอยากไป
แต่โดยพื้นนี่ก็เคยเล่นเคยหยังมาด้วยกันอยู่เนาะ
ดอก เออก็มาแล้วเนาะ
อยู่ในบ้านสมัยเป็นเด็กน้อยนะ
เออเป็น
อื
เล่นแล้วเนาะ
สมัยโบราณ
ม
เรียนวาวเรียนหยังนำกันจน
ครับแต่คุณตานี่มาอยู่บ้านแล้วเนาะเย็นนี้เนาะ
ครับ
มาอยู่แล้ว
วันนี้เป็นจังไดไปเฮ็ดงานสมัยแต่ก่อน ไปมาจากปีจักปีจังค่อยได้ก็มาโง่มา
โอ้
เพิ่นไปได้เมียอยู่พู้นได้ลูกได้เต้า
บ้าน
บ่ฮู้ดอก
อืม อืม
นี่
อันนี้จักว่าไปได้จักปีก็บ่ฮู้
กลับ ไป20ปี
เกินเกิน
กลับมาอยู่นี่เทื่อนึง
โอ้
กลับมา
นี่ไป 50ปีได้เด้อ60ปีเด้อ
คุณตานั่นว่าหาไปหา 10 ปีแล้วก็มายามตระกูลเจ้าของนี่
โอ้ 60 พุ่น 60 60 60
เออ
60ปีผู้ใด
เออ
เมื่อ74ไปอายุ14ปีเนาะ14ปี้อายุ 14 ปีไปเลย
โอ ครับครับครับ อืม
เออไปอายุ 14
60 ปีพุ่นน่ะตานี่ก็ไปโดนคือกันติคั่น
บ่โดนปานใดมันนี่
บ่ โอ้
ไปทหารก็ไปได้เมียแล้วก็เลยอยู่พู้น
ว่าสิ
อืม
เป็นทหารก็ 2 ปี
นำทหารล่ะ
20กว่าปีตัวก็เป็นทหารเนาะ
อืม
อืม
มาในกะ
แล้วก็ออกจากทหารก็เอาเมียอยู่พู้น
มาบวชอีกปีนึง
อืม21 22กันบวช เออทหาร2 ปีเนาะก็ 24 พุ่นติ 23 24
ทหารสองสมัยตะกี้2 ปีแล้ว
ครับครับสมัยตะกี้ก็2ปี โอ้เฮือนเพิ่นอยู่ไสหม้องใดหม้อง
นี่ก็ดิ
โอ้เฮือนนี่เราถามสองเทื่อ
เฮือน
นี่
แล้ว
พ่อใหญ่แสวง
บ้าน
หลงหลง
เฮือนป้าน้อยเฮือนพ่อใหญ่แสวง
มาละเก่าเพิ่น
โอ
เฮือนหลังเก่าแต่เพิ่
มาละเก่า
้
นละเฮ็ด
บ่ เฮือนพ่อเฮือนแม่เพิ่นตะกี้บ่
เออนั่นเงินพ่อเงินแม่
โอ้ครับครับ
นี่แหละพ่อแม่เพิ่นก็ตั้งอยู่นี่แหละ
โอ้ครับครับ นี่เป็นแบบผู้เฒ่าผู้สมัยตะกี้ผมบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นก็เลยมาเบิ่งก็เลยขอถ่ายวิดีโอเพิ่นหน้าไปว่าบ่เคยพ้อเลยคุณตาสองคนว่าแต่คนทั้งอื่นว่าแต่คนตัดไม้อยู่ค่าบ่มานั่งอยู่นี่ว่าที่ไหนใดคนบ้านเจ้าของผมก็เป็นรุ่นเหลนเพิ่นแล้ว
คนบ้านตะ บ่แล้วเนาะ
ก็
เออ
รุ่นเหลนแล้วเนาะโต
รุ่นเหลนอันนี้บ่ฮู้เรื่องเลย
หลังคาก็
อันนั้นว่า
คนเจ้าของทั้งหมดเลย
เวอร์
หลังคาอยู่นี่
ไปหากินแต่หน่อยสมัยตะกี้ก็คนเก่งเด้เนาะคนที่ว่าออกจากบ้านไปบ่ได้กลับมาเลยนะ
โอ้
จริง
ประมาณ
จากบ้านถ้าไปนี่ไปรับจ้างคนอื่นนี่ถือว่าเก่งเด้
เออ
ไปเรื่อยๆเลย
อายุ
ทำงานไปเรื่อย
ครับ
15 16 ปี
ครับ
นี่ คนสิไปเห็นงานทางอื่น
ครับ ครับ
เขากรุงเทพกรุงไทยไปภูเก็ตอย่างนี้นะ
โอ้ ครับครับไปมาเหมือนเลยบ่กรุงเทพก็ไปบ่
นี่ ไป
ไปเห็นงานหยังครับคุณตาครับ
โอ้ทุกอย่างก่อสร้างเขา
บ่ บ่โอ้สมัยแต่ก่อนเนาะ
อืม
ก่อสร้างวันนี้ไปไต่ไปเห็นงานหยังครับภูเก็ตนี่
โอ้ เขาสวน
ทางป่า
โอ้
ทางนาป่าเขาแหละทางนา
ทางหญ้า
เขาสวนทางป่าทางดงไปชั้นนี้ทางหญ้าทางอย่างนี้
ทางป่า สวนยางสวนทุเรียนเขาแหละ เขามีงานหลายที่
ตอนนี้สุขภาพยังก็ยังดีอยู่เนาะตอนนี้เนาะ สุขภาพบ่มีโรคมีหยังบ่ ตอนนี้ไหมจังเฮ็ดงานหนักให้เฮ็ดงานลุยมาสมัยแต่ก่อนนี่
บ่
นั่นแหละ
ก็ยังแข็งแรงคือเก่าอยู่
ทางป่าทางผลไม้นั่นก็ออกทุกอย่างเลย
งานดีก็มี
อู้แน่นอนเลย70กว่ายังแข็งแรงเสยอยู่สิมานั่งกินกาแฟ
บ่แข็งแรงดอกไปมาได้เนาะเออ
ตาหูตาก็ดีเนาะ
พอไปได้มาดัง
จะเขาดอกบ่เป็นหยังว่าซั่นดอก
ตาจากบ้านไปดนผมก็ยังโมโหเลยผมว่าอู้บ้านใดผมยังโมโหเลยมัน
โต ก็ยัง พ่อมาอยู่บ้านเอง
แต่กี้กับปลาหมองเล่นผมยังบ่เคยเห็นจักเทื่อหมองนี่ที่มองเล่นผมที่นี่
คนอยู่บ้านกันนะ คนเฒ่าก็
เบิ่งร้านค้าสมัยผมเส้นเหลาเด้อครับ <laughs> เบิ่งร้านค้ายุค90 ยุคโบราณของยายแน่นเนาะ
อ่า
นะครับเพิ่นขาย2เทื่อได้เพิ่นเลิกไปเทื่อนึงแล้วเพิ่นกลับมาขายใหม่อีก นี่คือร้านค้ายุค90เพิ่นว่าซุมื้อก็ยังมี อันนี้เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวนี่เห็นบ่ไผมากินก๋วยเตี๋ยว
ทายเอาให้หมดทายเอาหมด
เออ
หน่อไม้ดองก็มีหางของ
ก๋วยเตี๋ยวดังฟืนเพิ่นผมมาเทื่อนึงแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นแบบบรรยากาศกาแฟ
พ่อ นั่นหน่อไม้ดองงาก็มีนั่นยาเฮ็ดขายนั่นหน่อไม้ดอง
อืม ครับมื้อนี้เป็นบรรยากาศ
เราไม่ต้องนักปวดตั้ง
น้ำใหม่เจ้าของบ่ไข่ยังหลายบ่ยะนี่ครับ
เออ ยังหลายเด้อ
บ่ไข่ก็ขายคือกัน
ขายไข่นะเอออันนี้ประกาศขายไข่ให้ยา
โอ้เนี่ยท่าน
อืม
งานบ้านคนโต
ครับครับเคยไปอยู่ครับตา เออนี่เป็นวิถีชีวิตเนาะผู้เฒ่าผู้โอมานั่งกินกาแฟเว้ากันยามเช้าก็เห็นก็เลยเอออยากมานั่งเว้าถามข่าวนำแน่ว่าเออเพิ่นมาแต่ไสจังซี่นะ
คนบ้านไหน
ว่าแต่คนบ้านใดกันดีฮู้จักกันแล้วก็เห็นบรรยากาศบ้านตาเฮายังใช้ชีวิตแบบว่า บ่ต้องเร่งกับเวลาปานใดนี่เฒ่ามาได้นั่งกินกาแฟแบบนี้ก็มีความสุขนะครับมัน
ก็อยู่นี่ครับมีแต่บ้านเก่าบ้านเกิดเมืองนอนครับ
เออบ้านเกิดเมืองนอนคุณตานี่เป็นคนที่จากบ้านไปตั้งแต่อายุ14เพิ่นว่าอันนี้คุณตานี่20 กว่า
ลงไป
คุณตานี่ตั้งแต่ 14เรียนหนังสือจบประถมเนาะไปเลย
จน
ป.4แต่ก่อนเนาะ
ครับ โอ้แน่นอนเลยแต่มันดีอยู่คนเฒ่ายุคนี้นี่สุขภาพเพิ่นดี
ที่เนี่ยเอาไข่ไป
เพราะว่าบ่มีเจ็บออดๆแอดๆยังเฮ็ดงานได้เสยอยู่ตอนนี้
แม่น
มันนี่ก็ไปมาผู้เดียวก็ยังได้เหมือนกับว่าขึ้นรถลงเรือตอนนี้ก็ยังไปได้
มีอันนี้ฟาร์มไก่ขายอยู่อันมีไข่ขายอยู่ยายเนี่ยก็มีขาย
ครับนี่คือ
แล้วเลี้ยงไก่ไข่
บรรยากาศเก่าๆมาถามพี่ถามน้องบ่ได้มาดนแล้วแถวนี้ คืออยู่บ้านนี่อยู่แต่ว่าบ่ได้มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยหรือว่าบ่ได้ถ่ายทอดบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหน้าในบ้านเกิดนะครับ
เนี่ย อันนี้เจ้าเก็บไข่อยู่
โอ้ยามเช้าก็เก็บไข่อยู่
ยามเจ้าเก็บไข่
นี่วิถีชีวิตอ่ะ
หน่อยเอาไปส่ง เลี้ยง
ให้เบิ่ง
งัวไข่
โอ้ถ่ายเอาเหล่าเป็ดเหล่าไก่นะคุณ
<laughs> คุณตาบอกว่าท้ายเราเป็นเหล่าไก่เนี่ย นั้น
เอาไปขยายถ้าคุณนะ
ครับนี่เฮือนโบราณเห็นบ่เนี่ยไอ้เหล่าโบราณเพิ่นนั้นเราอาบโอบอันนี้ด้วยอันนี้
เป็ดไก่มันนี่แล้วบ้าน
ยังก็เอิ้น ดิน นั่นเฮือนเพิ่นสวนเพิ่นดีได้สวนเพิ่น บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
มันได้แซมไปน้ำแน่
บ้านเฮาบรรยากาศดีนะนางเอ้ย
บรรยากาศดีบรรยากาศดี นี่แต่กี้เป็นกองทุนเนาะป่าเนาะเป็นกองทุนบ่นี่
ฮะ เอออันนี้ศูนย์อันนี้อสม
เออศูนย์นี่บ่ นี่เป็นศูนย์อสมบ่นี่
เออ
ยุคแต่ก่อนเลยแม่นบ่
แต่เก่าที่เฮาตั้งแต่เฮาเริ่มเป็นอสมอยู่30กว่าปีล่ะ
โอ้นั่นคือศูนย์อสมครับนะ
ก็
ยังมีความเป็นโบราณไว้อยู่
มาตั้งอยู่นี่
นี่บรรยากาศเก่าๆพามานั่งเว้าเรื่องเก่าแล้วก็เห็นบรรยากาศร้านค้าเก่าแล้วก็เห็นคนเก่าๆ
แล้วก็เตะ
ที่ เพิ่นมายามบ้านนะ
ขายกระปุ่นก๋วยเตี๋ยวแต่กลางเว้นก็มากินกินหยัง
นี่ก็ใส่แบบนี้ขายไปเรื่อยๆนี่เพิ่นก็นั่งขายไปเรื่อยๆนี่
ท่านได้เฮ็ดอยู่
ครับ ดีเนาะมันยังมีแบบบรรยากาศแบบนี้ให้นั่งคุยกันอยู่นะแบบว่าร้านค้าแบบนี้นะดีแบบว่าการเว้าถึงบรรยากาศเนาะบ่เหงา
ยานี่ ดีตัว คันยานี่ไปหันไปนี่จังสิมีผู้มานั่งยาอยู่เฮือนเบิดคนมา
บรรยากาศวันนี้นะครับพามา ยามพี่ยามน้องอีกหม่องหนึ่งของหมู่บ้านนะครับเป็นบรรยากาศสภากาแฟยามเช้านะครับได้
ยาแน่น
ถามพี่ถามน้องนำถามคุณตามาแต่ คุณตาที่เพิ่นจากบ้านไปโดนน้ำได้ฮู้จักเพิ่นนำนะผมก็เป็นรุ่นหลานแล้วก็ยังดีอยู่เพิ่นมานั่งกินกาแฟเว้ากันเซ้ยสองคน นี่บรรยากาศชิวๆยามเช้าครับผม
สดกาแฟเพิ่นเบิ่งแน่ยกสดกาแฟเพิ่นเบิ่งแน่น่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตาครับขอบคุณครับตาสวัสดีครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครูโอ้
ดี
เรียนจบแค่ต่ำต่ำอาชีพที่ทำเลยห้อยต้องแต่ง เกิดเป็นคนขายแรงทำงานตำแหน่งรับจ้างแลกเงิน เดินทางจากกทวเข้ากทมแบบพอกระเทินกินอยู่ขาดขาดเขินเขินคือเส้นทางเดินของคนชาวดิน ทำงานแค่พออยู่อดอิ่มรับรู้อยู่ในหัวใจ เป็นประชาชนคนไทย